ทำอะไรถึงไหนแล้วบ้างครับ อ่ะอย่างเงียบ
สักครู่นะคะอาจารย์
โอเคอ่ะเล่ามา
สกรีนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ คือ นี่นะคะ คือวิดีโออะค่ะ part แรกก็จะขึ้นเป็นรูปนี้ค่ะ แล้วก็จะพูดเนื้อหาเกี่ยวกับ SDG ค่ะว่ามาจาก อะไรจัดทำเป้าหมายการพัฒนายั่งยืน เริ่มต้นจากการประชุมครั้งที่2ของกรุงริโออะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม โอเค
ค่ะแล้วก็จะบอกว่า ได้ทำต่อจากเป้าหมายเก่าก็คือจากจำนวน 8เป้าหมายค่ะ
อ๋ออ่า
ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วก็จะเป็น
ครับ อ่า
part 2ค่ะ
ค่ะ part 2ค่ะ ก็จะบอกว่าเป้าหมาย 17 เป้าหมายใช่ไหมคะ ก็คือมี 120 241 ตัวชี้วัดค่ะ โดยที่เป้าหมายแรกค่ะ คือการ ขจัดความยากจนทุกรูปแบบค่ะ แล้วก็พูดทุกเป้าหมายเลยค่ะอาจารย์
อืม
หัวข้อที่2ก็จะเป็นการ ขจัดความหิวโหย แล้วก็บรรลุความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ส่งเสริมทางการเกษตรที่ยั่งยืนค่ะ อันที่3ก็จะเป็นรองรับการมีสุขภาพและมีความเป็นอยู่ที่ดีของทุกช่วงอายุค่ะ ก็คือ
อืม
part 2จะเป็นพูดสั้นๆก่อนค่ะ ให้รู้ว่า17ข้อเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง
อ่า
แล้วก็จะไปที่ part 3ค่ะ
Part 3ก็จะแบ่ง 5P นะครับ แล้วก็
อ่า
บอกว่าแต่ละ P มีข้อไหนบ้าง มีอะไรบ้างครับ ครับ แล้วก็ part ที่ 4 จะเป็น case study แต่ละ case study
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ 5P นี่เช่นหน่อยดิ
เช่น
อย่างหนึ่งสองนี่มันเป็น P ไหนอ่ะ
P แรก people ใช่ไหมครับก็จะ
อ๋อโอเคโอเคมองไม่เห็นเส้น
อ๋อ ครับ ก็จะเกี่ยวกับคนก็มีข้อ1
อ๋อ people
ถึง 6
โอเค
ครับ แล้วก็ part สี่ที่เป็น case study นะครับ ก็จะเป็น แบบว่าโควิดยังไงครับ มันกระทบกับข้อไหนบ้าง ข้อไหนมาเกี่ยวข้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับแต่ละเคสก็จะเหมือนมีอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับก็จะจำแนกออกไป ครับ
อ่า และอันนี้คือ
Part ที่ห้าค่ะจะเป็นสรุปภาพรวม
อัน
SDG ในประเทศไทยค่ะเป็นแบบ เออ ของแต่ละหัวข้อค่ะว่า แต่ละหัวข้อเนี่ยมีแนวโน้มหรือว่ามีการทำลงมือทำอะไรไปแล้วบ้างอะค่ะ
อืม
แนวทางต่อไปจะเป็นประมาณไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ตรงเนี้ย พูดเฉพาะของประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะพูดเฉพาะ
ใช่ค่ะตรงนี้น่าจะสรุป
ของแค่ประเทศไทยค่ะ
อ่า กำลังคิดว่า ตอนที่เขียนบทสำหรับ ส่วนประเทศไทยอ่ะ มันอาจจะ คือเวลาเราดูข้อมูลอ่ะมันก็จะต้องดูหลายมิติใช่ไหมตอนนี้ผมกำลังคิดว่า ตัวไหนเด่นๆน่ะ อาจจะ มีการพูดในทำนองว่า เทียบกับ เมื่อ ปีก่อนๆเป็นยังไง เทียบกับ region เป็นยังไงเทียบกับทั้งโลกเป็นยังไง นึกออกไหมคือไม่ได้ไล่ทั้ง17ตัวหรอก แต่ว่า อย่างบางตัวที่มันอาจจะแบบ เดี๋ยวคุณอ่านหรือคุณดูข้อมูลอะไรเดี๋ยวคุณจะรู้สึกเองแหละว่าตัวนี้มัน เป็นตัวสำคัญของบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นตัวที่คือไอ้คำว่าสำคัญนี่อาจจะแบบแย่สุดหรือดีสุดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ เราอาจจะต้องดูว่าไอ้ตัวนั้นน่ะเมื่อปีก่อนก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับเอเชียด้วยกันเป็นยังไงบ้าง เมื่อเทียบกับทั้งโลกแล้วไทยมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้อง ดึงบางประเด็นขึ้นมาพูดเป็นการเฉพาะอะไรเงี้ย โอเค เนี่ยแต่เห็นอันนี้นะแล้วก็แบบไอ้ข้อมูลทั้งหลายที่เอาไปจัดอันดับเนี่ยใครเป็นคนส่งไปเนี่ย ตอนนี้ไม่ไว้ใจอะไรสักอย่างเลยวะ บ้านเรานี่มันหลอกกันทุกตัวเลขเลยอะไม่ไหวว่ะ โอเค แล้วจะเริ่มมีอะไรที่มันแบบ เป็น ชิ้นเป็นอันมาเลยไหมมีไหม
อ๋อจะน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าค่ะอาจารย์คือ พวกหนูคิดว่าจะเริ่มทำวิดีโอแล้วค่ะแต่ว่า
อ่า
อาจจะเป็นแค่แบบช่วงแรกๆก่อนค่ะ part หนึ่ง part สองอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าได้ความคืบหน้าแล้วจะมาให้ดูค่ะ
เออเออเออ อ่ะ แล้วมันจะได้บ้างไหมอ่ะสัปดาห์หน้าเนี่ย สักนิด
คาดว่า
สักหน่อยก็ยังดี
คาดว่าจะได้ค่ะที่เป็นวิดีโอนะคะ
อ่าอ่า
แต่อาจจะได้แค่ part หนึ่ง part สองนะคะอาจารย์
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
<laughs>
แต่ว่าถ้ามันแบบมันมาเป็นชิ้นเป็นมาเขาเรียกอะไรนะ มีร่างมาหรือว่ามีบางส่วนที่เสร็จแล้วอะไรเงี้ยมันก็ ดูว่ามีอะไรคืบหน้าไงมันก็ น่าจะดี
ค่ะ
อ่ะ เอ้ยแล้วมันมีอะไรอีกวะเนี่ย สำหรับ SDG น่าจะมีประมาณนี้มั้งเนาะ